ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับเราพาไปดูภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสิงหนครพาเรือหางยาวไปช่วยสุนัขตัวหนึ่งซึ่งติดอยู่ในไซนั่งกลางทะเลสาบสงขลามากว่าสองสัปดาห์นะครับ
ครับเจอสุนัขกลางทะเลแล้ว
ไปดูภาพตอนช่วยกันก่อนครับ
เร็วเลย
ลึกดิพี่ ลึกดิ เดี๋ยวพี่หยอกมันให้คุ้นๆก่อน
เดี๋ยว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 เอาเดี๋ยวให้ เอาเดี๋ยวฝั่งนู้นเลย พี่พี่เอาอันนี้คว่ำได้ไหม
ไม่เอา ให้ให้แกโยกให้มันคุ้นก่อนให้แกโยกให้คุ้นก่อน
ด้วย
อันนี้มาช่วยอันนี้มารับกลับบ้านนี่มาเด็
ไม่ไม่เขาบอกจับดูได้เลยไหม
ได้ คนกลัวตัวสั่น
กลัวกลัว
ลงมาเร็วนี่มารับกลับบ้านนี่ลงมา
ไปไปไปฝั่งนู้นได้ไหมไปทางหน้าเลยไปทางหน้า เอาไปไปเลยไปทางหน้า
เอามันออกทางไหนทางนี้เหรอ
ครับผมกับกับมันมีฝั่งออกของมันเลยเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมมันมีทางออกอีกที่นะ
อ๋อมันมี
ไม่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 เป็นปากมันของมันเลย ขี้เต็มหมดแล้วไม่ใช่ขี้ดี
อดอยู่หลายวันเมื่อกี้เลยเลย
นี่ นี่ไง มีทางออกของมันนี่เห็นไหม
อ๋อ
เอออย่ามนเลย อย่ามนอย่ามนเลย
ไม่เดี๋ยวไอ้ไอ้แกโยกให้คุณคุณก่อน ไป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 ขึ้นควังขึ้นควังหลบไป ป้าปัจจุบันคุณนายตัวเดียว โอ้ยนี่ถ้าคุณนายรู้โอ้ย ไม่บือไม่ปือไม่เรียกเก๋เก๋อันใดไม่ปือไม่ปือ ไปโรงพยาบาลหลบไป ไปมาบ้านไป ไปไปหาข้าวกินไปกินข้าวไปกินข้าว หมดเนื้อแล้วพี่ สั้นไหมเลย
ไปก่อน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 ลูกไปก่อน
โอเค โอเคเก่งครับเก่ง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  ประมาณสามถึงสี่กิโลกว่าจะถึง ตรงนี้ สามถึงสี่กิโล ติดติดอยู่กี่วันเลยน้อง
ประมาณสองอาทิตย์ได้
ประมาณประมาณเกือบสองอาทิตย์น่าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักอะมั้ง
ครับผม
โอเคโอเคปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
จับเรือจับเรือไป
เหตุการณ์นี้นะครับคนที่ไปช่วยก็คือนายสุรพลสาริกพันธ์รักษาการหัวหน้าฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับพร้อมเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคนและก็ชาวบ้านจิตอาสาอีกหนึ่งคนนะครับที่เป็นคนขับเรือ
นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลย
นำเรือหางยาวซึ่งเป็นเรือประมงพื้นบ้านออกไปช่วยสุนัขเพศเมียตัวนี้ครับที่ติดอยู่บนไซนั่งกลางทะเลสาบสงขลาตรงนั้นนี่พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลสทิงหม้ออำเภอสิงหนครนะครับ
ไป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 ขึ้นฟังขึ้นฟังหลบไป
ห่างจากฝั่งประมาณสามกิโลเมตรและก็ช่วยมาได้อย่างปลอดภัยโดยน่าจะอดอาหารอดน้ำมาหลายวันเลยครับดูสภาพนี่
ป้าปัจจุบันคุณนายเราเดียว โอ้นี่ถ้าคุณนายรู้โอ้ย
นั่งนิ่งเลยครับเจ้าหน้าที่จึงพากลับไปเลี้ยงดูไว้ที่สถานีดับเพลิงของเทศบาลเมืองสิงหนครนะครับเผื่อว่ามันจะมีเจ้าของและก็อาจจะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อไม่เรียกเก็บเก็บเก็บอันใดไม่เบื่อไม่เบื่อ ไปรถบ้านหลบไป
ตามหาอยู่นะครับใครเป็นเจ้าของก็ไปดูได้นะครับ
ไปมาบ้านมา ไปไปหาข้าวกินไปกินข้าวไปกินข้าว
เราได้สอบถามพี่สุรพลนะครับบอกว่าได้รับแจ้งจากชาวประมงพื้นบ้านนะครับว่าเห็นสุนัขตัวนี้
หมดเนื้อเลย
ติดอยู่ในไซนั่งมาตั้งแต่วันที่สิบแปดธันวาคมปีที่แล้วนะครับหรือกว่าสองอาทิตย์แล้วโดยช่วงนั้นนี่เป็นช่วงที่มีฝนตกและก็น้ำท่วมใหญ่ในสงขลานะครับรวมถึงอำเภอสิงหนครด้วยครับโดยคาดว่าสุนัขตัวนี้มันน่าจะลอยมากับน้ำนะครับแล้วก็มาติดอยู่ที่ไซนั่งลูกนี้แหละครับไปไหนไม่ได้ทันทีที่รับแจ้งเหตุเมื่อช่วงเย็นเมื่อช่วงสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ฉันเลย โอเค โอเคเก่งครับเก่ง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  ประมาณสามถึงสี่กิโลกว่าจะถึง ตรงนี้
ก็รีบพาเรือลงไปช่วยทันทีเลยครับ
สามถึงสี่กิโล ติดติดอยู่กี่วันเลยน้อง
เห็นภาพแล้วนี่ต้องขอขอบคุณทีมปภของเทศบาลเมืองสิงหนครทุกท่านนะครับที่ลงไปช่วยน้องหมาตัวนี้เอาไว้ได้นะครับ
ประมาณประมาณเกือบสองอาทิตย์ น่าจะเป็นวันที่ฝนตกหนักอะมั้ง โอเค
และก็ต้องขอขอบคุณ
โอเคปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้ว
ที่อนุญาตให้ทีมงานตัวพ่อนะครับนำคลิปภาพที่เป็นเรื่องราวดีๆที่เป็นความประทับใจในช่วงปีใหม่ปีนี้เลยครับมาให้ได้ชมกันนะครับ
พี่ นิ่งเลยนิ่งเลยนิ่งเลย